ตอนที่ 5 กษัตริย์บ้าเลือดแห่งซาเรส กาเบรียล บริสตัน The King of Sares พระพักตร์รูปเหลี่ยมเคร่งเครียดขณะรับฟังการรายงานจากขุนพลผู้กลับจากงานศึก พระโขนงสีเข้มหมุนขึ้นเล็กน้อยอย่างบอกอาการขัดพระทัย ก่อนเป็นการทอดสายพระทัยเบาอย่างยอมรับในสถานการณ์และพยักหน้าพร้อมแย้มรอยยิ้มสรวลน้อยๆ ล้มเหลวงั้นสิ คำดำรัสเรื่อยๆ ขณะขยับพระหัตถ์คลำตราประจำพระองค์ที่ห้อยคอไปมาอย่างครุ่นคิด ได้มาแต่สหายทั้งสามกระหม่อม ส่วนธิดาแห่งความมืด พระหัตถ์ของกาเบรียลยกห้ามขึ้นอย่างนึกรำคาญพระทัย ช่างเถอะ เฮลดาก็คือเฮลดา ถึงจะแพ้ก็ไม่ทำให้เสียศักดิ์ศรีสักเท่าไหร่หรอก แต่หม่อมฉันทำงานผิดพลาด ขอพระองค์โปรดลงอาญา ก็บอกแล้วไงว่าช่างมัน สุรเสียงเริ่มบ่งความรำคาญ ก่อนรอยสรวลจะขยับบนมุมปาก แต่ไหนๆก็จับเชลยแก้เบื่อมาตั้งสามตัว เบิกตัวเข้ามาหน่อยจะเป็นไรไป รับด้วยเกล้า พลันที่ขุนพลแห่งซาเรสรับคำสั่ง ร่างสูงใหญ่ก็หายออกไปจากกระโจมล่าสัตว์ ก่อนที่ชั่วอึดใจจะโผล่เข้ามาใหม่พร้อมกับเชลยทั้งสาม คทาพิพากษาพระเจ้าค่ะ คำรายงานของขุนพลคนสนิท พร้อมคทาสีดำในตำนานที่ถวายส่งให้ คทาที่กษัตริย์กาเบรียลแห่งซาเรสรับมาถือแกว่งไปมา ขณะที่คนถวายรายงานเพียรหาความชอบ ด้วยการแจกแจงถึงอำนาจแห่งคทาอาถรรพ์ เสียแต่บัดนี้พระเนตรของกษัตริย์แห่งซาเรสหาได้ใส่ใจกับคทาศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ เมื่อเด็กหนุ่มผมเงินผิวขาวเบื้องหน้าตรึงความสนใจของท่านได้มากกว่า ผิวขาวจัด ขาวเกินไป สักนิดก็ไม่เหมือน ความคิดที่กษัตริย์กาเบรียลลอบหัวเราะในใจ สบประสานกับนัยน์ตาสีฟ้าคู่สวยที่แสนเย็นชา กับมาดเจ้าชายที่ยังเต็มเปี่ยม แม้จะอยู่ในชุดชาวบ้านซอมซ่อ อันนี้เหมือน คราวนี้ท่านขยับยิ้ม รอยสรวล ก่อนเลิกคิ้วอย่างชักหงุดหงิด เมื่อขุนพลข้างตัวชักพูดพล่ามเรื่องคทายาวเกินเหตุ โดยเฉพาะเมื่อมาถึงความร้ายกาจของคทาเจ้าปัญหา หมายความว่าถ้าใช้คทานี้แล้วจะมาถูกมันสู่วิญญาณ กาเบรียลทวนอย่างรำคาญใจ ท่านไม่เคยพิศวาสของพวกนี้ในตำนาน ประเภท1 ใน 1,000หรือ1 ใน 100เมื่อรู้ซึ้งถึงแก่พระทัยและเห็นมาด้วยเนตรว่าผู้แข็งแกร่งไม่จำเป็นต้องพึ่งของไร้สาระพวกนี้ ถึงแม้ว่าลูกชายท่านจะโปรดปรานสะสมมันมากมายจนเต็มปราสาท วุ่นวายนักก็เอามันไปทำไม กาเบรียลบ่นก่อนหมุนเจ้าคทาไปมาอย่างเห็นเป็นที่ลองมือ ก่อนเผลอทำหลุดกลิ้งตกพื้น แล้วก็มองเมินไปอย่างไม่ใส่พระทัย เล่นเอาขุนพลที่หวังประจบเอาพระทัยเริ่มเหงื่อไหลซิกๆ โดยเฉพาะประโยคที่ตามมาของท่าน เอาไปทำฟืนในครัวก็แล้วกัน พระเจ้าค่ะ ฝ่าบาทเห็นว่ามันไร้ค่าก็ประทานคืนให้หม่อมฉัน คาโรเอ่ย หืม กาเบรียลส่งเสียงในลำคอ ขณะที่ส่งนัยตามองกลับไปยังเชลยผู้ไม่เจียมฐานะ บังอาจ น้ำเสียงกร้าวจากขุนพลร่างยักษ์ตวาดเข้าให้ แต่สยบความอหังการของเชลยสูงศักดิ์ไม่ได้ กษัตริย์แห่งซาเรสเลิกพระโขนงเล็กน้อย ก่อนขยับรอยยิ้มสรวลแล้วเปรยเรื่อยๆ เพื่อผู้หญิงทิ้งหน้าที่ไม่ห่วงพ่อตนไม่สนแผ่นดิน คำเกริ่นจากกาเบรียล ป่านนี้พสกนิกรคงพากันดีใจจนน้ำตาไหลพราก ที่โชคดีมีเจ้าชายผู้ยอมตายบูชารัก คำดำรัสกษัตริย์กาเบรียลที่เล่นเอาคนฟังดวงหน้าพลันกระด้าง แต่ไม่รู้เจ้าชายนักรักจะรู้บ้างหรือไม่ ว่ากษัตริย์เมืองไหนมัวเมาสตรีเมืองนั้นวิบัติทุกราย คาโรเม้มริมฝีปากบางเครียด ขณะที่นัยตาสีฟ้าฉายรอยละอายวูบก่อนจะเกลื่อนด้วยความกรุ่น ฝ่าบาทให้หม่อมฉันเอาตัวพวกมันไปลงทัณฑ์ดีไหมกระหม่อม คำกล่าวของขุนพลที่งุนงงในพระราชดำรัสของพระราชัน แต่กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่กลับเพียงยกมือโบกเอ่ยก่อนไปทางตรงกันข้าม เห็นแก่คาโนวาล ปล่อย คำอภัยโทษที่ทำให้ทุกคนอ้าปากค้าง จบเชลยรายแรก กาเบรียลก็หันไปยังเชลยรายที่สอง ก่อนพยักหน้าเนิบๆ กับดวงหน้าที่คุ้นเคย ทายาทตระกูลฟิลมัส นัยตาสีม่วงฉายประกายเหี้ยมสบพระเนตรอย่างตรงไปตรงมาให้ท่านแย้มสรวล ก่อนเปรยคำดำรัสขำขัน หรือจะเป็นคนทรยศตระกูลฟิลมัส ประกายอำมหิตฉายรังสีอย่างชวนขนลุก ปลุกเลือดสู้ในวรกายท่านให้ปั่นป่วน แม้ว่าเจ้าคนตรงหน้าจะอ่อนวัยกว่าเป็นรอบสองรอบ แต่มันก็ยังเด็กเกินไปที่จะสู้ด้วยในตอนนี้ สิ่งที่ท่านทำได้จึงมีแต่เพียงยิ้มสรวลกับพยักหน้าพรัก พร้อมดำรัส ปล่อย ปล่อยหรือพระเจ้าค่ะ คำทวนงุนงงจากขุนพลกับคำสั่งปล่อยเชลยเป็นรายที่สอง เห็นแต่ตระกูลฟิลมัส ปล่อย พระเจ้าค่ะ แล้วคนที่สามจะเห็นแก่ริสทอร์แล้วปล่อยด้วยไหมฝ่าบาท คำถามนำคราวนี้กษัตริย์แห่งซาเรสกับยิ้มรอยสรวลประหลาด ยังเป็นสัญญาณที่ขุนพลคนสนิทถอยหลังกรูด แล้วปิดปากเงียบ พระเนตรฉายประกายระริกเบือนไปจับยังเชลยรายสุดท้ายที่ส่งนัยตาสีเขียวประสานยังไม่คิดจะหลบ พระโอษฐ์บิดรอยยิ้มเหี้ยม ขณะที่พระเนตรเริ่มฉายประกายเรือง ความอึมครึมปกคลุมไปทั่วทั้งกระโจม พระทัยของกษัตริย์ประหลาดคาดเดายากนัก กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจแห่งดินแดนนักสู้ กษัตริย์ผู้ถูกขนานนามถึงความป่าเถื่อน แต่กลับเอ่ยโอษฐ์ปล่อยเชลยไปถึงสอง พระเนตรดำขลับกลับฉายประกายร้ายกาจอย่างชวนขนลุก พร้อมรอยยิ้มที่เรียกให้เย็นวาบไปทั้งไขสันหลัง ก่อนตวัดพระเนตรไปยังเจ้าชายแห่งคาร์นาวาลแล้วพยักหน้าน้อยๆ เอาเก็บไว้เป็นเหยื่อล่อ ฉันอยากจะล่าพยัคฆ์ต้อนรับหลานชายจากคาร์นาวาล ล่าพยัคฆ์ชื่อที่ชวนให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เสียงกลองบัดนี้ลั่นสนั่น กึกก้องอยู่นอกกระโจม ราวกับงานฉลองครั้งใหญ่ในดินแดนคนป่า คบเพลิงถูกจุดสว่างบนกระทะโลหะที่ตั้งทิ้งระย้ารายล้อม ฟากฟ้ามีเพียงจันทร์เสี้ยวที่ทอแสง ความมืดในยามราตรีมิอาจเป็นสัญญาณของความสงบ เมื่อผู้คนมากมายราวยกกันมาทั้งกองทัพแห่แหนกันมารายล้อมเพื่อชมความวิบัติแห่งการล่าพยัคฆ์ และบัดนี้ ความกลัวกับความโกรธกำลังแล่นวาบไปทั่วทั้งตัวของบุรุษนามโรเซวเรส กาเบรียล บริสตัน กษัตริย์บ้าเลือดแห่งซาเรส แผนป่าเถื่อนของมันทำไมเขาจะไม่รู้ มันกำลังพยายามจะซื้อใจเจ้าชายคาร์นาวาล ให้ขอร้องมันเพื่อปล่อยเขา แต่ไม่มีวันเสียที่มันจะชนะ ไม่มีวันที่เจ้าชายแห่งคาร์นาวาลจะเอ่ยปากอ้อนวอนใคร พอๆกับที่เขาไม่มีวันจะยอมตายอยู่ที่ลานพยัคฆ์นี่ ความคิดที่เรียกนัยน์ตาสีเขียวซึ่งสงบเสมอ ให้ฉายประกายเรืองรองด้วยความโกรธ โกรธแม้แต่ความกลัวในส่วนลึกกำลังวิ่งเร่า เชือกที่มัดข้อมือราวกับมีอำนาจดูดเอาพลังและความรู้สึก สติที่ควรจะคมกริบ บัดนี้เหลือแต่ความมึนงง และพลังที่ควรจะเรียกได้เสมอ ได้เหือดหายไปราวกับถูกสูบ โรขมวดคิ้ว สีหน้าแปรเป็นกระด้างเมื่อเชือกผูกข้อมือกระชากไปลานกว้างด้านหน้าที่รายล้อมไปด้วยเสียงโห่ร้อง ลานกว้างที่บัดนี้ถูกล้อมไปด้วยคบเพลิงที่ส่องแสงโพลงราวกับเป็นเวทีของการต่อสู้ ขอทานแห่งริสทอร์สะดุ้งเมื่อเสียงม้าร้องดังลั่นคับไปทั่วลาน นำขึ้นมาก่อน แล้วอาชาสีดำพ่วงพีตัวใหญ่มหึมาก็ถูกดึงนำมายืนเคียงข้าง นัยน์ตาสีเขียวเริ่มหรี่เล็ก ขณะที่สมองบัดนี้เริ่มครุ่นคิด งานล่าพยัคฆ์เขาต้องเคยได้ยิน ต้องเคยรู้จักมันจากที่ไหนสักแห่ง คิด คิด คิดสิโร แกต้องคิดให้ออก ต้องนึกให้ออก ว่าแกจะรอดไปจากหลุมกับดักของกษัตริย์ป่าเถื่อนแห่งซาเรสยังไง ล่าพยัคฆ์ ล่าพยัคฆ์ โฮก เสียงคำรามกึกก้องลั่นไปทั่วพร้อมกับความตะลึงที่ได้ผุดขึ้นในห้วงความคิด ความระลึกได้ที่ทวีความกล้า กลัวให้ผลพุ่งถึงที่สุด เมื่อเสียงพยัคฆ์คำรนนับสิบกำลังกึกก้องไปทั่วบริเวณ เกมอันตรายที่ทำให้กษัตริย์แห่งซาเรสต้องผลัดบัลลังก์มานับครั้งไม่ถ้วน งานล่าพยัคฆ์ของกษัตริย์แห่งซาเรส มือใหญ่ของกษัตริย์กาเบรียลตบลงบนบ่า ความทะนงศักดิ์ศรีในตัวเดียวเท่านั้นที่ทำให้โรระงับความสั่นเทาที่กำลังแผ่ซ่านไปทั้งร่าง จะให้มันรู้ว่าเรากลัวไม่ได้ เด็กหนุ่มรวบรวมสติ ก่อนสบสายตาสีเขียวกับราชาผู้เป็นใหญ่ เชือกนี้น่ะเป็นเชือกมนต์จากภูตน้ำแข็งแห่งสโนว์แลนด์ มีไว้จัดการพวกริสทอร์โดยเฉพาะ ดิ้นรนไปก็เปล่าประโยชน์ น้ำเสียงเรื่อยๆจากกษัตริย์แห่งซาเรส รอยสรวนบนดวงหน้าบ่งบอกถึงอารมณ์เย็นแสนเย็น อีกเดี๋ยวพอได้เวลา นักเวทลงข่ายอาคม สิงห์ก็จะถูกปล่อย น้ำเสียงเล่าเนิบๆ ขณะที่กษัตริย์ประหลาดเริ่มทำการตรวจอาวุธ แต่ไม่ต้องกังวล ปกติไม่ถึง10 นาที ฉันก็สยบสิงห์พวกนั้นได้หมด ไม่เคยให้เหยื่อตายสักที รอยยิ้มกระตุกบางที่ริมฝีปากผู้พูด เสียอย่างมาก ไม่แขนก็ขา ดวงหน้าเหยื่อที่ควรถูกขู่ให้กลัวจนหมดสติ กลับปรากฏรอยยิ้มพราย คำตอบกลั้วหัวเราะ ขอบพระทัยในความเมตตา ชีวิตหม่อมฉันคงต้องฝากไว้ในมือฝ่าบาทแล้วงานนี้ พระเนตรกล้าวฉายประกายโรจน์ก่อนที่ท่านจะกระโดดสวบขึ้นบนหลังอาชา แล้วขยับดึงเชือกใหญ่ที่มัดข้อมือเหยื่อ ทันทีที่กระตุก ร่างของเหยื่อหนุ่มจากดริสทอร์ก็ผลาพรวดตามแรงกระชาก บ่งชัดถึงความแข็งแกร่งที่ต่างกันมากนัก แต่เจ้าเหยื่อที่กล้าผิดมนุษย์ก็ยังปากดีเอ่ยเย้าท่านกับราวกับไม่รู้ชะตาตน ฝ่าบาทว่าหากกระหม่อมเป็นฝ่ายกระชากเชือกบ้าง ผลจะเป็นยังไง พระโขนงกษัตริย์แห่งซาเรสเลิกขึ้นเล็กน้อยก่อนสรวลเกล้า ฉันก็อาจจะตกจากหลังม้า จากนั้นทั้งฉันทั้งแกก็ถูกสิงขบหัว ปึ้ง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  เสียงกรองรัวเป็นจังหวะ ก่อนแตรสัญญาณยาวจะดังลั่น แล้วนักเวทแห่งซาเรสจึงเริ่มร่ายเวท พร้อมกับเสียงสิงคำรนที่ก้องไปทั้งป่า ความตื่นเต้นของเหล่าผู้ชมคุกรุ่นรุนแรง เลือดในกายรุ่มเร้ากับเกมกีฬาที่พิสูจน์ถึงความสามารถของผู้นำแห่งซาเรส แม้มันจะเป็นกีฬาแห่งความหายนะ ปึ้ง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  โฮกเสียงกระโชกดังสนั่นเมื่อสิงร้ายถูกปล่อยจากที่จองจำ รอยเหี้ยมเกรียมขยับริ้วปากบนเรียวปากของกษัตริย์แห่งนักสู้ และรอยยิ้มเย็นเยือกยังปรากฏบนเรียวปากของเหยื่อประหลาดจากดริสทอร์ แม้บัดนี้เหงื่อเย็นจะซึมชื้นไปหมดทั่วร่างกาย พร้อมกับหัวใจที่เต้นกระหน่ำเป็นจังหวะเดียวกับเสียงกลอง เขาจะไม่มีวันตายที่นี่ แตรสัญญาณแผดลั่น แล้วสิงตัวแรกก็เข้าทะยาน ม้าพ่วงพีถูกบังคับให้ถลาไปข้างหน้า ก่อนที่เชือกยาวที่กาเบรียนยึดโรไว้จะหย่อนวูบ ธนูแรกถูกเหนี่ยวจากแล่งพุ่งถลา ฉึก ตุบ แควก กรงเล็บสิงแหวกผ่านอกเสื้อให้เลือดอุ่มซึมชื้น แต่โรทำได้เพียงเบิกตาจ้องกับนัยน์ตาสิงร้ายที่ยังเบิกโพลง มันเป็นวินาทีดับจิตที่กระชากลมหายใจเขาไปจนไม่อาจแม้จะเปล่งเสียงร้อง ความกลัวที่มากจนลืมเจ็บ จนแทบลืมว่าร่างของสิงห์ร้ายนอนตายแน่นิ่งอยู่บนอกเขา ด้วยฤทธิ์ของธนูอาคม ไม่เป็นไรใช่ไหมไอ้หนู กษัตริย์แห่งซาเรสส่งเสียงมาพร้อมกับรอยยิ้ม รอยยิ้มที่แย้มกว้างมากขึ้น อย่าเพิ่งตื่นเต้นมากไป นี่มันแค่เริ่มต้น กลิ่นเลือดของนายจะเรียกให้เกมมันขึ้น อย่าเพิ่งตายง่ายๆกันแล้วกัน ทันสิ้นเสียงเจ้าตัวสิงห์ที่สองก็โผล่วูบมาจากเงามืด ตะปบเข้าใส่ วินาทีที่เองที่ความกลัวตายของโรมาจากมากจนเผลอตะเบงร้องเสียงลั่นสุดเสียง อย่างลืมสิ้นซึ่งศักดิ์ศรีที่เคยหวังจะรักษา ความเจ็บแปลบเล่นพล่าน ความตายยังมาไม่ถึง เลือดอุ่นๆกำลังไหลทะลักจากการตะปบแรงของเจ้าสิงห์ร้ายที่ชาร์จลงกลางอก แม้ว่าสิงห์ร้ายจะตายคาอกเขาอีกหนึ่งตัว ด้วยธนูอาคมอันแม่นยำดอกที่สองของกษัตริย์ป่าเถื่อนแห่งซาเรส เสียงหัวเราะโห่ร้องรายล้อมบัดนี้ราวกับเสียงเย้ยหยันให้อับอายขายหน้า ความรู้สึกที่ท่วมท้นในใจกำลังปลุกเลือดร้อนในกายเขาให้บ้าคลั่ง มันเป็นความโกรธที่กำลังแล่นแทนที่ความกลัว โกรธแค้นบ้าคลั่งจนลืมกลัวแม้แต่เสียงคำรามของพยัคฆ์เบื้องหน้าที่กำลังสนั่นลั่น เจ้าสิงห์ร้ายบนร่างถูกโรดันให้กระเด็น ยันร่างโชกเลือดที่ส่งกลิ่นคาวยั่วความกระหายของเจ้าพวกบ้าเลือด ในตาสีเขียวโชนแสงกล้า ก่อนตัดสินใจพุ่งวูบมุ่งไปยังเจ้าสิงห์ทมิฬนับสิบที่ยืนอยู่เบื้องหน้าอย่างไม่คิดชีวิต เสียงตกใจกับความโกลาหลรายล้อม แต่บัดนี้เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ด้วยมีเพียงความคิดเดียวที่เหลืออยู่ ขอแค่ตัดไอ้เชือกนรก ตัดมันให้ขาด ตัดมันให้ขาดได้ก็เท่านั้น ต่อให้ต้องพิการเขาก็จะดิ้นไป ให้พ้นจากแผ่นดินนรกซาเรส หมอนั่น คำอุทานเดียวที่หลุดจากปากคาโร ก่อนที่จะไม่มีเวลาให้ได้คิด เมื่อภาพเลวร้ายที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นเบื้องหน้า คทาพิพากษาที่ถูกสั่งให้ไปทำฟืนในครัวก็ถูกเรียกวูบเข้าในมือ ก่อนที่ความหนาวเย็นจะพุ่งวูบด้วยพลังอึดใจเดียวที่รวบได้ ในช่วงเวลาที่เกราะอาคมแห่งซาเรสกำลังพินาศ วินาทีที่เขารู้ว่าคิวรออยู่เช่นกันที่จะแทรกเข้าไปช่วยเจ้าชายเลือดร้อนแห่งริสทอร์ แต่เวลานั้นมันควรจะเป็นเวลาที่เขาตัดสินใจว่าเมื่อไหร่ ไม่ใช่ให้มันเอาชีวิตมาล้อเล่นกันอย่างนี้ บ้าที่สุด